ต้มปลาคอ
อาม่ามาเพชรผักบัวติดตามทาง
ต้มปลาคอ แซ่บๆโอ้ยใส่บักใหญ่เด้อนั่นเด้ใส่ แซ่บนำใส่ดอกคอน่ะ ใส่บักกอกพร้อม มะเขือเด่นส้มๆ หวานหน่อยหนึ่ง แต่ก็คั่วผัก
เอาอยู่บ่
เขื่อนบรอกโคลีบ่
เอาอยู่บ่
พอแล้วติ
แต่ตัวนี้บ่
หึ
แต่ตัวนี้บ่แล้วยำได้นะ
เดี๋ยว
จะหักแม่
ชิมมึงติ
โอ้ยเอาผิดเลยเว้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อาไปข้างหน้าจะหักมาเลยเด้อ
พี่น้อง
ไม่หรอกไม่ได้ว่าสาว
พอดีนัวนัว นัวคักแหละ มันอมมันอยากเปื่อยหน่อยได้นี่
ทางใจมันใส่
ให้มันกรอบกว่านี้ยำพอเลยยำกรุบกรุบกรุบ
ล่าเอาว่าคือว่าเอา พอเราจะซอยพักเที่ยงพักมาใส่สี่คนเอามาใส่
โอ้พอดีแซ่บ อืม ย่อไปตากที่ปาน
เนาะ
กว่าพักนี่
เรื่องเนี่ย เย็น
อืม
ตักตัวอย่างนะ
เฮ็ดอาหารมันแซ่บๆนี่ก็ต้ม ต้มปลาคอใหญ่ โอ้มีแต่แนวแซ่บๆเว้ย สดจนน้ำเบิดแล้วนะ ต้มปลาว่านี่บ่ ต้ม
แซ่บแล้วมันขม
นะต้ม ปกติ เพิ่นสดนั่นสองสามถ้วยนี่เพิ่นสดคำหนึ่งเพิ่นก็ปล่อยง่วง
โอ้ย
ไปไปไปนะ
อันนั้นเนาะ เท่าแหล่นะหันคันขน้อยล่างเองไงยังสิว่าบ่ร้อน
น่ะน่ะน่ะเห็นน่ะเห็นน่ะเห็น
บ่เท่าแหล่แล้วล่างจนดอนจนแดงมันยังขมปลาเพียหัน
น่ะ
อันปลาเมืองโค้งแนวนั้นน่ะมันขม
โอ
คันมั้นป้าบอลอื่นบาทอื่นแซ่
อืม
เออแซ่บ
ปลาบ่เรื่องแซ่บ
ป้าบอลโพง
อา <laughs>
ผมบอกบอกมาเมืองโค้งเว้ย
ปล่อยไม่รู้ยังได้ป้าตลาดดาวเรืองมันอยู่ดาวเรืองเกิดป้าตลาดดาวเรืองเฮ้ยมาหมากใหม่
อืม ด้านนี้ตำแจ่ว
หมากใหม่ใช่ไม่อยู่บ้านเฮาก็ยังว่าหมากใหม่ละ
ตักอาหาร
ขอประกาศเจ้าของขนมหับอนุญาตให้ขนมกินตางบ่
ลืมน่ะเนาะโอ้ลืม
จะตุ้ยหายเออกินซะไม่เอาเลย กินเอา
ลืมให้เขา
อยากให้มันหายจังซั่น
ลืมบอกบ่แม่น
อยากให้เราหายเนาะ อะไรก็กินซะ
ลืมมันน่ะเนาะหุงข้าวเนาะ
ตัวแล้ว
มันอยากอ่อนโพดได้ปานนั้นผัก
ก็มีอยู่
นี่จะ
โอ้แล้วหยำมันยากคือเขาพอดีเด้อ
ก้อนนี่ให้ค่อยเนี่ย มักเพชรเอาเพชรยังไปใส่
แหมันก็กรอบยำกรุบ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 
เพชรป่นที่ตำเพชรอันนี้บอกเพชรป่นมันจะหอม
น้องเด้หยำบ่
เอาปีป่นคน
เสียแต่บุ้ยใบขี้เนาะ
เก้าสามจุดสองหนึ่งเก้าหนึ่ง
ใบขี้
โอเค
ใบขี้ตัวนี้ได้
ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนไปจี บ่มีผู้ตัว
คันบ่มีเอาไปตู้ใส่กันแหละ
เฮ็ดอาหาร
อืม
อืม ถวายพระ
นี่ตัวเสีย
นี่เบิ่งไปตู้
ติดแท็กให้ใช้
อนุโมทนาบุญนำกันเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่
แบบบ้านนอกบ้านนอกเขานี่นะเสียบใส่ใบพระอิตูที่
แซ่บๆ เรือนครัวเรือนครัวบ้านๆเรา อืมทักทายสบายดี สิบเจ็ดคนที่เข้ามารับชม อ่า อนุโมทนาบุญนำกันเด้อได้บุญนำ นี่ทางด้านแม่ครัว
เป็ดนะ
ไอ้สิขึ้นไปเผาอันนี้
สีขึ้นไปไหมสี
แล้วแล้วนั่นแหละเบิดเลย
อย่าป้าเอาเนาะ แม่ลูก
แล้วเบิดไปไหน
ไปผู้ไหนแม่คือไปขอรถแม่
อืม
มามีเป็น
ไปจะได้กว่าสิไปเบิ่ง
ใช่
อ่ะ
ไฟที่เองว่าซั่น
ตามตาม
ใช่ค่ะแดกมาเบิดหรอ ประเด็นในกระปุกนี่เด้แม่
ก็เด็กผ้าแดง
นี่สิอุ่นนั่นน่ะก่อน
นะแล้วหมดแล้ว เออ
โอ้ไม่ค่อนไม่ค่อน จะย่อนี่ไปใช้เตากันนี่
ห่อนบ่หน้าของ
นักแล้วย่อจ้องกูสิ ไปสิอุ่น อืม เกิดไฟอ่อน เมนูหนูขมเลย โดนๆได้จะเลย จังสิได้นี่
คมก็บ่ได้
อุ่นจักหน่อยหนึ่ง มีคนใส่บ่วงใส่จ้องขมเข้ามาจากว่า จ้องขมเข้าไปใส่ ตัวนี้นะเวลาตักมันสิรสชาติความขมสิไปตัวนี้มันต้มหนูขม อันนี้มันต้มปลาคอ เลี้ยงมือเลี้ยงมือ <coughs> ตัวนี้เก้าโมงครึ่งสิครึ่งนะเก้าโมงเช้าสี่
หม้ออันไหนปรุงลุงจันนกก็น้อยอยากอันโรด
ไปย่อนั่นป้าน เอาต้มปลามาตัก
เป็นว่าที่ว่าหัว
โอ้ มาย่อที่ไว้หมอน
เนี่ยเลยเลยว่ากะยา
แม่เอามะเขือใส่นี่ให้ก่อนเนี่ย ซุปแล้วบ่จะได้มันซุปแล้วนะ เอา
อืมกำลังแต่งกินนะ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวเอาน้ำก็ที่สิไปลวกกระปุ่นนะ
อ่าอานะก็จะเปิดไอ้จะถ่ายรูปเอาเนาะ พี่ลึกเนาะเดียวนี่ ดูเสียวปีเดียวนี่พี่ลึกเนาะ
เอาตัวนี้สิลวก ลวกผักกันจองเฮ็ดลวกกระปุ่น อืม โอ้แน่ก่อนตักแจ่ว ต้มปลาคอใหญ่ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดเนียนบักเขือ
มาเด้อ
ตามสวย เชิญชวนมาเด้อ
อืม
ตีมาในเด้อ
อ่ะนี่
ยั่วสวยหนึ่งโทษ ได้บ่พี่ ขอสวยหนึ่ง
อาจารย์มาเนี่ยข้อนี้อันนี้
เป็นคนโอ้ย
เอาไปใหญ่แต่เพิ่งไงเจ๊
ฝดบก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 
เด้นั่นนั่น
ออม
มานี่
นี่เอาไปเทิงแม่ฮะใส่พระกูนะ
ต้มหนูขม สุดยอด
พักตัวสอใส่หมดเลยยังมาสอนเราก่อน
อ้าวไม่ซื้อซีตัวใส่กูเลยเนี่ย จะซื้อมาว่าแต่ว่าใส่ซอสไหม
อืม
ใช่เหรอ
ปั๊บเรียบร้อยปิดไว้
อ้าวเรื่องว่าสาวสีเมืองก็ว่าได้เลย
เอาอันนี้ เอาไปใส่ไม้ข้าวให้แน่น
มา
ไปไหนปะ
วันนี้ว่าเพลง โอ้ยเอาไปเบิดแบบเดียวซะ ไปน้อยๆนึง
อืม รักสมประกอบทั้งนี้เนียนบักเขือเนียนบักเขือไปสวรรค์เขตได้นี่ แต่คนสวรรค์สวะ
เลย
สาวสวรรค์นี่มันมาเฮ็ดเนียนเขือ นั่นนี่
สาวสวรรค์
สาว สาวจำปาสักอันนี้
สาวสวรรค์ตบมาเวียงจันทน์นะภาษาไอ้คนจริงใจเลย
โอ้ยจริง คนจริงใจ
ต้องกลัว อยู่อยู่วันไหนว่าสาวสวรรค์ต้มแบบ
นี่ นี่สาวอันนั้น
เอาเพลงมันดิ
โอ้เพล
สาวสาวโพนทองอันนี้
ง
สาวโพนทองปากแดงเขียวแต่หมาก เราว่าอาศัยว่าเวลาผัวตีปากก็เป็นหยังคือว่าขี่เข้ามาข่อยไล่แล้ววะ
โอ้ ว่าคือว่าคือ
อืม คันขุมตาเขียวก็ว่าล้มล้มทับลักว่าโอ้ยเขาว่าตาจะสิบ่แตกบ่บอดบ่ คนโตหน่อยจอยล้มใส่ไม้ <coughs> แต่แต่ถือกำปั้น
คนบ่ว่าว่าติ
เออ เว้านัวหัวม่วนเว้าหยอก
ออกที่
เว้าหยอกได้ซื่อๆเว้าหยอก
เป็นน้ำตา
เว้านัวหัวม่วน
ถามสนุกที่จะ
เนี่ยก็ย่อขึ้นไป เสิร์ฟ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 หมอนั่น
ตักแล้วแล้วหรอบ่เขาว่าถั่ว
ยังแม่ใส่น้ำปลาน้ำปลา ใส่ละซอยให้ละบ่หอม
โอ้ยยัง
แม่เจ้าสีเบิ่งแม่
บัวคือบ่เห็นเลยนะก็น่า